สวัสดีครับ ผมชื่อสุชาญชัยจำพลครับ ชื่อเล่นกุ้งครับ มาจากอำเภอกุชินารายณ์บัวขาว ที่มาวันนี้ก็เคยยิงปืนครับ แต่ก็คือเล็งยิงเล็งยิงอย่างเดียว <laughs> ยังไม่รู้ว่าลึกๆแล้วมันมีอะไรเยอะ นอกจากเล็งแล้วก็ยิงเล็งแล้วก็ยิงครับ ซึ่งผมไม่เคยรู้มาก่อน ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาอบรม ที่เข้ามาอบรมวันนี้ได้ความรู้วันแรกแค่วันแรกครับ ได้เยอะเลยครับ ธุรการคืออะไร การยิง การเดินไกล เรียกยิงไม่ได้ครับ ต้องเรียกเดินไกลครับ ต่อไปนี้ผมก็จะเรียกเดินไกลครับ <laughs> เรียกยิงนี่ไม่ถูกแล้วครับ <laughs> วันนี้ยอมรับครับว่าได้ความรู้เยอะที่ไม่เคยรู้มาก่อนครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ มีแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ